ใกล้มือแล้วครับพี่น้อง FC
ใกล้มือแล้ว
แล้วพอเนาะ
ผู้เก่าเขามาหาอีกอะเด้อ
งวด
โอ้
นั่น มาย้ำเลยบ่ค่ะ
มาบ่คือเก่าแล้ว งวดเก่ามาถามบ่เลข ค่าเลข
อืม
งวดนี้เอา อหย่างล่ะ ถุง ผักบัว
ทุ่งยังว่า
ถุงผักบัวถุง
ฟักบัว
ซ้ำของใหม่นะ
โอ้
เป็นถุงซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
แต่ต้นผักบัวรูปศพอยู่
อืม
อืม
ฟักบัว
เอามาให้ตัดออกเด้อว่าซั่น
ครับ
มันแล้วมันหนีไปเบิ่ง
ครับ
ยังแต่ต่อรูปศพ เว้ากันไปเว้ากันมาแหละเลี้ยวไปเบิ่งน่ะปงขึ้น นอกกากสากอยู่ เอามาปงไว้แถวว่าซั่น
โอ้
มากอ่ะ
นอพักบัวบ่
ฮะ
นอพักบัวบ่
ใช่ก็
นอพักบัวบ่ครับ
บัวฟัก
ตรง
แม่น
บัว
นอผักกับปงอากากขึ้น
อืม
<coughs> เว้ยนออันนี้บ่ยากดอกพ่อซั่น ตัดแล้วมันก็ปงขึ้นมา
ครับ
คุยกันไปกันมาบัดสิไปอย่าลืมได้อล่ะว่าซั่น815
โอ้
815
อิหยังหรอบ่
เป็นโตเลยบาดนี้
เอา
สามตัวเลยนะพ่อ
สามตัวเลย
ก่อนจะไปว่าจังไดก็บ่
815ซั่น
อย่าลืมเด้อ
อืม
เพิ่นให้ตัดพร้อมบ่พ่อ
เอาเขาตัดผักบัวให้เบิ่งแล้วเด้
โอ้แสดงว่าตัดด้วยนะ
ตัดเล่นนะความหมายเนาะ
ตัดบัวให้เห็นแล้วก็บอก อย่าลืมเด้อ815ติ ก่อนจะไปมันบอกว่า
แม่น
อืม
เสด็จขึ้นเอา ที่ออกบ่แล้วมันบอกคักตอนนี้ก็ซั่น
บอก
<laughs>
ออกคือเก่าพ่อ
เป็นโตไปนี่เนาะพ่อเนาะ สุชาไม่จะฝันเนาะ
แม่น
คันตัดนี่ก็สิเป็น81เป็น 15
สุชาจะเป็นปัญหาเนาะพ่อเนาะ
เป็น 85
งวดก่อนน่ะผู้เก่าน่ะ
ผู้เข้านี่มันมาครับ
2725น่ะ
อืม
ผู้หญิงแต่บ่ค่อยพลาดดอกเขาผู้หญิงมา ย่านแต่ผู้ชาย
อืม นิ่งมากจับส่วนหลายจะบ่ผ่าน
815โอ้ เลขสวยนะพ่อเนาะ
ฮะ
เลขสวยนะครับผม 815
ห่วยบ่รู้แล้วมันบ่วางซั่นเด้ก็บ่รู้แนวฝันเนาะ
อืม ครับ
แดงครึ่ง
บอกบ่ได้เขียนให้
บอกข้างอย่างเดียว
แม่นบัดสิไป
อืม
บัด14นี่เอาคือเก่าบ่พอ 14
815 คือเก่าเนี่ยมันออกได้เบิดนั่นน่ะเขาตัดได้ตัดลงก็ได้
ครับ
จ้ะ
เป็น14ก็ได้
อืม
เป็น 715ก็ได้
แต่
อืม เป็น14ก็ได้เป็น715ก็ได้
แม่น
งวดนี้ครับ
สิตัดต้นหรือตัดปลาย สิลดลงนะ
ครับ
ก็ฝันว่าได้ไปบ้านเก่าก็คือฝันให้ฟังล่ะ
ครับ
แต่งวดก่อนนั่น ย่างลงมาได้ จากชั้นสองลงมาบัดนี้ขึ้นไปกินกันอยู่ชั้นสอง
อืม
อืม
บ้านในฝันบ้านหลังนี่นะไปตลอด
อืม หลายๆตัวนี่พ่อเน้นไปตัวใด หลายๆตัวมี
มีมักบ่ค่ะ
อ้าว
มากตัวใด
ก็มัด15กับ18เท่านั้นแล้วสิเอาตัวใด
อื ม15กับ18พี่น้อง
เขาให้ตัดเด้
ตาตรงมาสิ
อาจจะบ่เข้าสามตัวก็ได้
สามตัวนี่แตกตุ่มเคยตามประวัติศาสตร์มาแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs>
วันนี้ก็บ่แน่อีกเด้
ออกมาเท่าใดงวดเนาะ
จะใช้วิจารณญาณเอา แม่น
แม่น
หาโชคหาหมาน
คาดว่าคือสิ บ่18กับ15แล้วเนี่ย คันเขาให้ลดลงเขาอาจสิดาดลงมา14
อืม
หรือ 17
อืม
ครับ
ครับ
ที่แน่ๆก็คือ18กับ15 ย่างไว้ก่อน
แม่น ตัวกันก็คือ14 17
อืมครับ
ฝันตั้งแต่ต่องวดนี่ย้ำความฝันอีกแน่ค่ะพ่อฝันว่าจั่งใดต่องวดเลย
เอาบ่ลืมแล้วบ่
<laughs> สิได้14นี่ที่พ่อหมอเน้นๆคักๆ
โอ้ ฝันว่าวันนึงมาหาบักเก่านั่นล่ะบักเอาส่งมาให้นั่นล่ะ
อืม
ส่งเก่ามาให้นะเรียกว่าตัวเก่านะ บัดนี้ไปเอาถุงมาคือถุง บ่กิริตกับจีซ้อนเนี่ยถุงน่ะ
ครับ
ไปเอาอีหยังมาให้กูอีก เอาแนวเป็นตะกินกว่านั้นแนวว่าซั่น
ครับ
ในคิดว่าน่ะยังบ่ปาก
ครับ ครับ
มาให้เอามาฝากพ่อซั่น เอาถุงมาให้ แต่ก็มันก็เกิดพ.ศ.วันที่14พ.ศ. 25
ครับ
อายุ42
อืม
มันเกิดเดือนกุมภามันปกติมันจะเป็น 41เลยเดือนกุมภามันเลยย่าง42
พอดี ครับ เพิ่นเสียแล้วบ่ครับ
ไป
ผู้ที่เอากิเลสมาให้
บ่แล้ว
อืม
จะอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
อันนี้คือต่องวดนะฮะ
โทรมาเอากูมึงฝันว่ามาหากูมึงเข้าโรงพยาบาลอยู่ว่าซั่น
อืม ช่วงต่องวดเนาะพ่อเนาะฝันนั่นนี่เนาะ
แม่น
อืม
พ่อตีมันตัวใดก็ค่ะ
คติ14 25 24 25 4 24
24
อืม
24 25 14
แต่ที่แน่ๆงวดนี้ก็คือเน้นไป18กับ15
แม่น
14กับ2 14
มันได้สดๆมาเมื่อคืนนี่ดิบ่ได้ นั่นดิ
โอ้ได้มาเมื่อคืนเลย
ก่อนวันพระ
เลข5 815นี่
ครับ ก่อนวันพระ
แม่น
ครับอืม
ไหว้พระแล้วก็อธิษฐานแล้วนอน เขามาขายลอตเตอรี่หาก็บ่ได้ เอา815แน่ว่าซั่นอยู่ตลาดมื้อเช้านี่
เลขงาม เลขงามนะพ่อเนาะ
อืม
<laughs> ฮะ
เลขมันงามเลย เลขงามได้ 815
บ่รู้แล้วฝันนะเอาซื้อตามฝัน
งวดนี้เลขดวงตัวไหนมาแรงครับพ่อครับ
14
14
มาถือเลขพ่อมักแต่บัดนี้
โอ้โห
เลขดวง
เลขดวงก็14นะครับมาแรง
ฝันสองเที่ยนี่บ่พ่องวดนี้
แม่น
14นี่มักคักเนาะค่ะ FC ชอบก็พิจารณาตามได้มื้อนี้วันพระพ่อหมอบ่เบิ่งดวง <laughs> วันพระมาเบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องมาธรรมดาได้อยู่
อ่า
พิกัดกะหลังราชภัฏอุดรเนาะ
ครับ
โทรมาจะลาว่านส่วนมากโทร
อยู่ไกลแม่นบ่ค่ะ
แม่นทางไกล
อืมโทรมาดูดวงนะพ่อเนาะ
ค่ะ
โทรมาขอเลขโทรมาดูดวง
อ๋อ
แต่ว่าคันสะดวกมาเองนี่ใส่เลขดวงกลับไปพร้อมดวงไผดวงมัน
เข้าเป็นประจำ
สิกล้าว่าเนี่ยให้หมอพ่อล้านบ่ว่าซั่นว่าหยอกเพิ่น หาลางคนว่า
<laughs>
บ่ว่าตลาดนั่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋
เอาเจ้า
เออ
อ
บ่ซื้อลอตเตอรี่เจ้าสิได้จังไดก็ว่าซั่นแหล้ว
เออ ก็คือพ่อหมอก็ย้ำแต่มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกเนาะเลขเนาะ
ครับ
ยัง
ยัง
เพื่อสิออกอีกก็มาย้ำใหม่ตัวเนาะ
แต่หมอว่า
ตุ อ่ะ
จ้ะ
คันมันออกสามตัวนี่เป็นตัวกลับเด้อ พิจารณาให้ดี
อ๋อให้กลับเอาตัดเลนเอา
ตัดเลนน้ำแนบพี่น้อง
กลับด้วย
แปด 815นี่คือตัดเอา
มันเคยให้2725มันออก5272เด้
อืม
ระวัง
ครับ
อีนางนี่มา
อืม
คนประมาณอายุ40เนี่ยล่ะ
อืม ครับ
มาสองเที่ยละ
อืม
คือให้กลับเอาใช่ไหมครับพ่อ
เอาหาก่อนมันให้กลับเด้
815เนี่ย โอ
ก็ซื้อ้บ่กลับนั้นบ่ได้อยู่หั่น
นะ
โอ้ส่วนมากนี่สิออกกลับพร้อม
ไปซื้อแต่ 725มันออก5272เด้
ตัดเลนพร้อม โอ
ครับผม
้ตัดเลนพร้อมงวดนี้เพิ่นให้ตัดนำเพิ่นว่า
ครับ ก็เป็นความฝันนะครับของคุณพ่อนะครับเนาะ ครับผมฝันเมื่อคืนเลยนะครับพ่อ
แม่น
โอ้ล่าสุดเลยนะครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อหมอนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
เป็นแนวทาง
ครับผมเป็นแนวทาง
ความฝันมันบ่แน่นอนหมอก็บ่ได้ไปหมุน
นี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของพ่อหมอดูตาทิพย์นะฮะโค้งสุดท้ายนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะ แนวทางนะครับ815นี่ได้มาล่าสุดนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนคลิปนะครับผม นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม